ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ค้างค่ะกระตุกกระตุก มีคนโทรเข้ามานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวเนี่ยได้ดีแล้ว
สิบห้านาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวเราลงลงฮานไลฟ์ทุกวันจะเปิดการมองเห็นค่ะ เดี๋ยวมาทุกวันเลยพอสะดุดปุ๊บคนดูของเราออกไปเลยค่ะ
อืม
โนตซี่พี่ลืมของไว้ที่ออฟฟิศพี่ภูมิ
อ๋อ
อ่าโทรมาตอนนี้ไม่ได้เนาะคุณโค้ดออม คุณเข้ามาเลยค่ะ คุณโค้ดออม
ดีขึ้นค่ะ
เอามาพี่น้อง กลับมาขายของคือเก่า
ทุย
พี่หนูอยากลองมือพี่ มือพี่ที่แบบว่า อันนี้เขาถามว่าใช้ได้กับทุกสีผิวไหม อันนี้คือมือพี่ภูมินี่เป็นสีอะไรคะ
สี
อ่าถ้าอ่าถ้าจะบอกก็คือแตกต่างจากสีผิวนู้นก็คือคนละสีผิวอ่า
เอ่อ สีเบจสีเบจ
เดี๋ยวลองตรงนี้นะคะว่ามันจะวอกไหม อ่า ทุกคนพี่น้องเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มือของพี่ภูมิทากันแดดเข้าไปจิตภักดีเข้าไปแล้วมันจะวอกไหม
เอากล้องเข้ามาใกล้เลยดีกว่า
อืม
อ่ามาเอาตรงไปไปทางหน้าพี่นุชดีกว่า
อ่า
อ่า
ดูค่ะ อันนี้นะคะ มีทั้งความหมองคล้ำ จุดด่างดำ รูขุมขน
พูดถึงมือพี่เหรอ
อันนี้มือหรือตีน มาค่ะ นี่ค่ะ อ่า ดูนะคะอมอ่ามึงอย่าโปะเด้อ อันนี้คือถ้าคุณผิวเข้มนะคะ ดูนะคะ ตอนแรกคุณจะตกใจว่าอ่ากลัวมันโป๊ะ แต่ว่าสักพักทิ้งไว้นิดเดียวมันก็คือซึมเข้าไปกับผิวเราเลย ทุกคน ซึมเลยค่ะซึมซึม
ใช้ดีจริงๆค่ะ
นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ นี่ กลายเป็นสีผิวที่ใกล้เคียงกันไปเลยเห็นไหมคะ ถ้าผู้ใดอยากมีออร่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากการทากันแดดผสมรองพื้น ตัวนี้ตัวเดียว วันนี้นุชซี่น่ารักตัวจริงคือออร่ามากๆ ขอบคุณค่ะ คุณพี่เราเจอกันที่ไหนคะคุณพี่ค่ะ ใช้ดีจริงๆ ขอบคุณค่ะสำหรับตีนของพี่นะคะ
ขอบคุณครับ
มาพี่เอามือข้างนี้มา
ใช้คำว่าขาหน้าดีกว่าสุภาพกว่า
<laughs> พี่เอามือข้างนี้มาเทียบกันสองข้าง เห็นไหมคะทุกคน โอ้ my god เห็นไหมแล้วมันไม่ได้ดูวอกนะ มันไม่ได้ดูวอกเลย
ทีนี้ไง
เฮ้ย อลังการมาก อ่า วัดผลประกอบการ
ไม่กรีดไม่กรีดเพิ่มมาแค่สองหลอด
ไม่เป็นไร เพราะว่าวันหนึ่งเราแบบลงคลิปวันละแปดสิบแปดคลิปก็ได้
โอเค
อ่ะพี่หิวข้าวยัง
อะไรนะ
พี่หิวข้าวไหมหรือว่า
ก็หิวนิดหน่อย แต่ว่าคนชมว่าผอมเยอะเลย
จริงๆ
กั้นใจ อาจจะไม่แดก
มือหรือตีนด่าผมดีกว่าพี่ผมเป็นคนสุดยอด พอตู้หล่อมากมือนี่สาวนุชอุ้ยมีแต่คนชมว่าพี่ภูมิแบบดูโอเคดูผอมดูหน้ายาวหน้าเรียววันนี้
มัน ดูฮิปฮอปมั้ง
ลองกดมาใช้แล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่จ๋า พี่เขาชื่อจ๋า ใครที่บอกว่ากดของเราไปใช้หรือว่าชำระแล้วอะไรเงี้ยเราจะอ่านชื่อไง
อืม
เออ
สรุปเมื่อกี้ถามไปว่าใครดูอยู่ที่ไหนบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
อาขอเสียง
เอฟ ซี จากที่ไหนกันบ้าง
มือนี้พี่น้องป้องไปที่มานั่งคุยกันอยู่จังหวัดใดแน่ค่ะขอเศร้าเสียงแน่พี่น้องเอ้ยพี่ภูมิผอมลงเยอะมากสวัสดีค่ะพี่โอ
เออไม่น่าเชื่อเลยมีคนทักเยอะเลยทำไม
ชลบุรีมาแล้วหนึ่งมุกดาหารภูเก็ตมีภูเก็ตด้วยจ้าวันนี้ขอนแก่นอุบลโคราชลำพูน อาเหนือมาแล้วหนึ่งอุบลราชธานีอุบลอุบลทุกคนอุบลนี่ก็มีคนรู้จักนุชเยอะนะตอนนุชไปอุบลแสดงว่าอู้สุดยอดเลย
อืม สปปลาวสบายดี
สปปลาวสวัสดีค่ะ
ลพบุรีอำนาจเจริญ สวัสดีขอนแก่น สกล กาฬสินธุ์ครับเชียงใหม่จ้า
พี่ภูมิเรากินสักแก้วนึงที่ร้านจริงได้ไหม
เออไป
อยู่ดีๆก็อยากกิน
เย็นๆสักแก้วก็แล้วกัน
แต่ว่าแก้วหนึ่ง
อืม
แก้วหนึ่งของหนูนี่
นี่เราไม่ได้ดื่มมานานมากแล้ว
สามวัน
สามวัน จะลงแดงตายแล้วไป
บอกพอพูดแบบนี้ปุ๊บอยากลงเลย ทุกคน พูดแบบนี้ปุ๊บอยากลงเลย ทุกคน
ไปไลฟ์ต่อ
ใกล้หมดแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้เจอกันที่เขาใหญ่ถ้าเกิดว่าตอนเดินทางเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันไลฟ์บนรถได้เดี๋ยวมาไลฟ์
อืม โอเคทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ